สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างแอนมานำเสนอรั้วลวดหนาม กันคนปีนเข้าและแสดงอาณาเขตนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดราชบุรี ลวดหนาม7เส้น ความสูงรั้ว1เมตร50รั้วลวดหนามสามารถทำได้ทุกพื้นที่นะครับ พื้นที่ดินจะสูงจะต่ำ รั้วลวดหนามก็คือรั้วกั้นอาณาเขตชั่วคราว สามารถทำได้ทุกพื้นที่ ระยะห่างเสาตามที่ตกลง อย่างเช่นแปลงนี้ระยะห่างเสา 2.5 เมตร ใส่ลวดหนาม7เส้น วันนี้จะพามาดูเกลียวลวดหนามนะครับ เกลียวลวดหนาม จะเกลียวสวยชัดเจน ลวดตึง จะมีค้ำยันทุก8ต้น ค้ำยันเฉียง 45 องศา ลวดหนามเบอร์ 14 ใช้คลิปยึดลวดหนาม เสาขนาด 3 นิ้วจะมีลวดอยู่ในเสา 2 เส้น ถ้าเสาขนาด 4 นิ้วจะมีลวดอยู่ในเสา 4 เส้น หมายความว่าแข็งแรงมากกว่าเสาลวดหนามที่ใช้ขนาด 3 นิ้ว พื้นที่ทั้งหมดก็ประมาณสัก300 กว่าเมตร ตอนนี้พวงองุ่นกำลังออกครับ เดี๋ยวเจอขโมย เดี๋ยวจะไม่คุ้มกับลูกค้าจ้างล้อมรั้วก่อนเลย ใครที่สนใจรั้วลวดหนามหรือรั้วตะข่ายรั้วกั้นอาณาเขตนะครับ แอนยินดีบริการทุกจังหวัดนะครับ 0918798757 ครับ เบอร์ผม ยินดีบริการครับ